อกบอกว่ากับเขาวทางบุญคือแต่แสบแต่ว่าอุงอิงบอกว่าได้จ้าพ่อขันบ่เมื่อยล่ะสิพาไปเอง
จีนมาให้เด้อ
ขอบคุณนะคะ
มารีดยังมาดิ
อลิสก็ได้กล้วยเหมือนกันเหรอลูก
พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันพี่เดินไปเดินมาเนี่ย
เอาอย่าว่าเมื่อยแม่ล่ะลูก อย่าเฝ้าเมียอย่าเฝ้าเมีย
พ่อจะพาไป
ย่างอ้อมให้เย่ได้จักยี่สิบคลิปคือพอการแม่เปียงเดี๋ยวเนี้
พอตัวแล้วไปหัวปกติซี่แล้ว
โอ้ยได้กันดัดโหลดแน่ค่ะ ปล่อยคลิปแน่
เตยลาพ่อ
เออมือวานนี่ตอนเต้นกระทายอยู่เด้อตอนเต้นเตยล้านั่น
เออ ปล่อยว่าที่เนี่ย
บ่ได้ลง
โอ้ย
หมู่ทายหยังทายน้ำเขาเบิด
ให้น้องเขาเบิดแต่มาบ่ลง
แต่ว่าบ่ได้ลงบ่ได้อัพบ่ได้หยังน้ำเพิ่นจักสิทายไว้เฮ็ดหยังดอก
ขยันไทยแล้วแล้วก็ขยันลงเนี่ยค่ะ
ขอโทษค่ะ
ไหวหัวแท้
แคบหมู แคบโอ้โหว้าว แคบหมูโบสูตรโบราณ
โอ้แม่ค่ะค่ะพ่อ
ขายเท่าไหร่ถ่ายรูปหน่อยหน่อยพ่อถ่ายหน่อยเร็ว
โอ้ด้วงมะพร้าวหน้าหม่ำมากเลย รถด่วนก็มี รถด่วนก็มี
แม่กินหนอนบ่
ด้วงมะพร้าวก็มา
อ้าวน้องโอน่ารักอ่ะ น่ารักตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
เอาด้วงมะพร้าวค่ะ
เอาสี่สิบบาทจ้ะ
มันคืออย่าง ด้วงมะพร้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาจ้ะบาทสี่สิบสี่สิบบาท
ตัวละจักบาทอ่ะ
หกตัวยี่สิบ
ถ้วยละสี่สิบดิจ้ะ
จ้ะพี่แถมเด้อเลย
เอาพี่แถมด้วงมะพร้าวจ้ะ มันอยู่ในต้นบ่ค่ะพี่
พ่อแม่นจ้ะมันอยู่อันเขาเลี้ยง เอาปุ๋ยมะพร้าวเลี้ยง
อ๋อ ขุยมะพร้าวเลี้ยง
เห็นได้ซอดอกเรามากินตอนเราท้องน่ะเราซื้อมาไว้เป็นแพ็คๆ
น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ในบ้านบ้านเฮาบ่ค่อยมี
พระเอกซิม
แซ่บบ่อ๋อยังไม่ทันได้กิน
เยี่ยมเนี้ยเยี่ยมเนี้ยเยี่ยมเนี้ยขอโทษค่ะ
อร่อย พอแล้ว
เอาบ่บ่ทันได้กินอยู่ <laughs> คือว่าพอแล้ว อืมนี่ เอาเพิ่นสวัสดีครับเหรอไปฉันไกบ่ทันลงจะคลิปอยู่เพิ่นสวัสดีครับสองเที่ยแล้วตายหนังสั่นจ้ามื้อนี้
ใช่แล้วก็โหลดเนี้ย
อุ้ยมันโหลดบ่ได้แหมจ้า
แต่บอก
จ้าแม่ทายได้จ้า
ไหนจ้ากล้องถ่ายให้แม่หน่อยหันหน้ามาทางนี้นะ
ได้จ้า
เซลฟี่ได้ป่ะจ้า
ไอ้ไม่ใหญ่พี่
อย่านี้อย่าเอาฟ้อนมานำเด้อ มันไปแล้วจ้า
แจ้งแล้วจ้าแม่ แจ้งจางปัง
หลับตาไหมเนี่ยแม่หลับตาไหม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปขายบัตรช่วย
นะคะ
พี่ผู้จัดนะคะ พ่อ
ขนมจีนเก่าๆนะต้องต้องหนัก อันนี้ให้หนู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้หนู
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มอบให้หมอนอิงอันหนึ่งไปแบ่งกันนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ขนมจีนเจ็ดสีนะ หนักเดี๋ยวให้พ่อถือไปส่งให้ไหมหนัก
ได้ค่ะ
หนักมากนะ
ได้ค่ะงั้นหนูขออนุญาตนะคะ
มาเดี๋ยวพ่อถือไปส่งให้ดีกว่า
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมาก
เอาไปส่งพี่อังจี้เนาะ
ๆ ค่ะ
พูดพ่อพ่อชิตาก็ได้ค่ะพ่อ
ได้เลยค่ะ
ไหนนะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อชิตา
ไหนพ่อจีตาอยู่ไหน
ได้จ้า
กล้องไหนตรงนู้นค่ะนู่นนะคะพ่อ
เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนหึ
นู่นน่ะฝั่งหน้าร้านนั้น
ได้จ้า ได้จ้า
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
พี่หวานถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณยายรักใครเข้ามาไหม
ได้ค่ะ
เข้ามาเข้ามา เอาใครใครคู่กันเอา
เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เอาขอจากภาพนี้
ใครไหมคุณยายรักใคร
ครับครับเอ้ยนี่นี่นี่
อันนาเขา
เอ๊ะมันย้อนแสงบุกหน้าเขาบดำปีปีที
บอกใครได้พ่อกันเลยแล้วอุ้งอิงอยู่นี่เราออมเอ็มได้เฮียอยู่ไหนคุณยายรักใครก็ว่าอันว่าตัวว่าอยู่ไหน
ฮะ อ๋อ น้องอุ๋งอิงอยู่นี่นะ
เอ
ค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อะขอขอสักภาพเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วแล้วมันย้อนมันมันย้อนแสงเนี่ยหน้าผู้ใหญ่จะดำปี้ปี้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ดำค่ะ
บ่ดำบอก
ไม่ดำค่ะ
ดำมันนางก็เป็นยังไงแล้วใครกับพวกงามก็จะงามด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็มองเห็น
เห็นจ้ะ เห็นจ้ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะได้เจอเจอกับนักร้องคนเก่งนะครับ น้องบอกว่าขอเวลาครึ่งชั่วโมง
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณเฉินหลงด้วยนะครับผม เอามาให้
อิงมาถ่ายรูป
ลองชิมใช่ไหมโอเค เดี๋ยวชิมให้นะครับ
เดี๋ยวพ่อให้ตังค์สองพัน
ย้อนแสง
พ่อดนไปไหนไม่บีไม่มีของฝาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามกก
พ่อนนท์เหรอพ่อ
พ่อนนท์ไปหาสาว
ระพรนะครับผม
อุ๊ย
เจอเจออย่างแน่นอนนะครับ ทีมงาน
FC โขไทย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
FC
อันนู้นของ
ของเรานะครับ
สุโขทัย
ไทยพี่หมอนจำได้ไหม
อันนี้ด้วยลูกเดี๋ยวอะ
มาไกลๆเพิ่นมาตลอดเด้อค่ะ
บัตรยึดไว
อุ้ยสี่เทื่อแล้วเด้อ
ร่วมรับรางวัลไปด้วยกันนะครับผม
นั่นเห็นบ่
ที่แม่มีของมาฝาก
เดี๋ยวทีมงานจะสุ่ม
พ่อนนท์น่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ของพ่อนนท์ก็มีนะ ไปไหนเอา แล้วพ่อคันชัยอะลูก
พ่อกันชัย
ฮะ ก็นี่ไง
ด้านในนะครับก็จะม
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
ี
คลิปหลายคลิป
อ่า
ก็ร้านลูกชิ้นทอด แล้วก็รวมไปถึงร้านยำ เป็นแบบว่าลำยำรสเด็ดแซ่บอย่างแน่นอนนะครับผม
FC สุโขทัยสองพันคะแนน
เดี๋ยวนักร้องพร้อมเดี๋ยว standby ที่พิธีกรได้เลยนะครับผม เพื่อให้เข้าบรรยากาศนะครับ เหมาะสมกับบรรยากาศแห่งการไว้อาลัยนะครับผม มีคนถามถึงว่าอ่าศิลปินสุดสายใยมาแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
เอาดอกไปเลย
นะครับเจ้าของบทเพลงกอดน้องแน่น ๆ แล้วก็อีกหลายบทเพลงนะครับผม
อ๋อรอพี่คนนี้ ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ดูทุกวันเลยเนี่ยดูอ่ะ พ่อดูทุกวัน
ขอบคุณนะคะคุณแม
ฝ้ายวิรุบลวันนี้ได้เจออย่าง
บอกเดี๋ยวจะต้องเอาตังค์
่
แน่นอนนะครับผม
ให้หมอนอิงซื้อขนมสองร้อย
ตั้งแต่ช่วงคอนเสิร์ต
นุ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
ช่วงตลกนะครับ
ได้ละ อุ่นตะเป๋าละอุ่นตะเป๋าแล้ววันนี้เอ่อ
ช่วงลำเรื่องต่อกรด้วยแซ่
มีตังค์
พ่อ
บแน่อย่างแน่นอน
ซื้อหนมแล้วใช่ไหมลูก
มีตังค์ซื้อหนมละอีของกินเยอะเลยเดี๋ยวพี่ออกมาซื้อกินเลย
อา วันนี้จะลำเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับผม
ลองลองมาถ่ายกับหมอนอิงสักภาพดิ
เดี๋ยวไป ขายไปได้ได้
เอามางี้ลูก เอ็น เห็นเห็นเห็นอ่ะดอกอ่ะนะ
ครับผม
น้องอุ๋งอิงมาช่วยขายบัตรแล้วค่ะ
ก็ใครที่เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิงได้ติดตามทาง Facebook นะครับ
จ๋า
ก็
อะไรนะ แม่เขามีนัดกันวันนี้
ก็ขอบคุณทีมงานสตาฟด้วยนะครับก็จะรับรองนะครับผม
วันนี้เรานัดกันค่ะหยิบอะไรมาคะ
อ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มทุกชนิดไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ
สามร้อยค่ะ
ขอความกรุณาด้วยนะ
สองท่าน
นะ ทางด้านในนะครับมีจำหน่ายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
อ๋อคนละท่าน
ผมรวมถึงนะครับสำหรับ ท่านไหนนะครับ อยากจะถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิง ตอนนี้น้องอุ๋งอิงมาขายบัตร
ขายได้นะคะ
อยู่ด้านหน้าบูธนี่เลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือพิธีกรนะครับผม 150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนใครซื้อบัตรแล้วต่อแถวเรียงคิวให้กับสตาฟนะครับ
สองใบทอนเจ็ดร้อยจ้า
ฉีกบัตรได้เลย บัตรทุกบัตรมีรุ้นรางวัลอย่างแน่นอนนะครับผม